จริงๆเขาปรับตัวได้ดีกว่าผมซะอีก ทุกคนครับนิค โวเทอร์เมคออกมาปกป้องโฟเดนเวียตครับบอกว่าเพื่อนร่วมทีมชาติของเขาคนนี้เนี่ยแหมโดนวิพากษ์วิจารณ์เกินจริงไปสักหน่อย ทุกคนครับต้องบอกว่าหนึ่งกองหน้าที่ปรับตัวแล้วก็ทำผลงานได้ดีคนหนึ่งเลยครับกับต้นสังกัดใหม่ก็คือนิค โวเทอร์เมคครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันที่ย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับนิกลงสนามไปทั้งหมด สิบสี่ เกมยิงได้ เจ็ด ประตูครับทุกคนถือว่าเป็นผลงานที่ใช้ได้นะผมว่ายิงไปทั้งหมด หก ประตูครับถือเป็นผลงานกองหน้าคนใหม่ ในพรีเมียร์ลีกที่น่าจะดีที่สุดเลยแหละครับแม้แต่อาจจะถ้าเราดูจำนวนประตูหรือดูจำนวนแอสซิสต์เนี่ยก็คงต้องพูดว่าตรงกันข้ามเลยครับ กับโฟเดนเวียตเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมันเช่นเดียวกันครับที่ย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปร่วมทีมหงแดงเพราะโฟเดนเวียตกับลิเวอร์พูลเองลงเล่นมาทั้งหมด สิบเอ็ด เกมครับแม้แต่ ยัง มีแค่สองแอสซิสต์เท่านั้นแล้วก็ยังไม่ได้สักประตูอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโฟเดนเวียตยังไม่มีประตูหรือไม่มีแอสซิสต์เลยครับ ส่งผลให้โอ้เขาโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักครับ ถึงฟอร์มการเล่นที่ใช้คำว่าอาจจะยังไม่คุ้มกับค่าตัวที่สโมสรลิเวอร์พูลจ่ายไปคือหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ กูรูหลายคนก็ออกมาวิจารณ์เลยครับว่าแม่ โฟเดนเวียตเองเนี่ยยังทำผลงานได้ไม่ดีล่าสุดครับทุกคนนิค โวเทอร์เมคเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมทีมชาติของโฟเดนเวียตก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับในมุมมองของเขานะทุกคนในมุมมองของนิกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโฟเดนเวียตปรับตัวได้ดีกว่าเขาซะอีกจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดครับนิค โวเทอร์เมคบอกว่าสำหรับนักเตะทุกคนเนี่ยไอการปรับตัวมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ถ้าถามผมผมว่าเวียตทำได้ดีนะจริงๆเขาอาจจะทำได้ดีกว่าผมด้วยซ้ำ คือถ้าคุณดูแค่ตัวเลขเนี่ยแน่นอนคุณคงไม่เห็นจำนวนประตูหรอกแต่ถ้าคุณลองเปรียบเทียบเวียตเขามีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆนะเขามีส่วนร่วมกับเกมรุกเนี่ยเยอะกว่าผมซะอีกผมเนี่ยแค่ยืนอยู่ในพื้นที่ดีๆรับฟุตบอลดีๆได้และบางครั้งก็อาศัยโชคในการจบสกอร์ในการหาพื้นที่แต่โฟเดนเวียตเนี่ยเขามีบทบาทอยู่ตลอดเคลื่อนที่อยู่ตลอดเขาสัมผัสบอลเนี่ยเยอะมากๆบางครั้งมันก็ไม่แปลกที่เขาไม่มีจำนวนประตูหรือไม่มีแอสซิสต์แต่ถ้าเจาะเข้าไปดูจริงๆโฟเดนเวียตเป็นคนที่มีบทบาทกับเกมรุกมากเหลือเกินนี่ครับนี่คือมุมมองของนิค โวเทอร์เมคครับเพื่อนร่วมทีมชาติของโฟเดนเวียต